สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านเรามาพบปะเจอกันกับเย็นจิตพอทีวีนะคะสำหรับคลิปนี้ วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แนวทาง ก็ไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ ก็ยังมากันอยู่เรื่อยๆนะคะ วันพรุ่งนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ เราก็ ไปกราบไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ของเราที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ดูแลท่านให้ดีนะคะ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ไม่มีใครที่จะ มีบุญคุณ กับเราอันยิ่งใหญ่เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ให้กำเนิดเรามานะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นเฉพาะจะเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะพ่อพ่อแม่ของเราเรากราบไหว้บูชาเคารพนับถือท่าน คิดถึงท่านอยู่ตลอดนะคะ ไม่มีท่านสอง สองคนไม่มีคุณพ่อคุณแม่เราก็ไม่ได้เกิดมา เพราะฉะนั้นเราเกิดมาแล้วอย่าลืมนะคะ บุญคุณอันยิ่งใหญ่และใหญ่หลวงไม่มีใครที่จะสู้ คุณพ่อคุณแม่ของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกวันเวลาที่ท่านมีชีวิตอยู่ใครได้อยู่เลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ถือว่าบุญอันประเสริฐนะคะ บางคนก็มาทำงาน แล้วก็ไม่ดูแลพ่อแม่ก็มีเยอะบางคนมาทำงานถึงจะลำบากแค่ไหนก็ส่งให้พ่อแม่ได้อยู่ได้กิน คนเราต่างจิตต่างใจ เพราะฉะนั้น ก็พิจารณาดู ตัวเราด้วยนะคะอ้าว เราก็มาแนวทางของน้องเก้าจอมบัวใหญ่นะคะ น้องเก้าจอมบัวใหญ่ค่ะ น้องเก้าจอมบัวใหญ่งวดนี้ให้มาแล้วนะคะ สำหรับแนวทางของน้องเก้าจอมบัวใหญ่ นะคะ น้องเก้าจอมบัวใหญ่ฟันธงมาให้หางเดียวห้าศูนย์หกนะคะ เห็นไหมคะ หางเดียวเลยค่ะห้าศูนย์หกสองตัวก็มีห้าศูนย์ ห้าหกและศูนย์หก ห้าศูนย์ ห้าหกและศูนย์หกเท่านั้นนะคะสำหรับแนวทางของน้องเก้าจอมบัวใหญ่นะคะ อ่ะเราพิจารณาดูชอบจัดขัดเลื่อนผ่านไปเลยนะคะ ขัดเลื่อนผ่านไปเลยค่ะนะคะคลิปนี้วันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วค่ะสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเหลืออีกสี่วันเท่านั้น นะคะเหลืออีกสี่วันเท่านั้นค่ะ เหลืออีกสี่วันเท่านั้นนะคะสำหรับแนวทางที่ทุกๆท่านควรจะพินิจพิจารณานะคะ โปรดพินิจพิจารณาดูนะคะว่าเราจะชอบไหมแนวนี้ ก็ขออวยพรให้ทุกๆคนโชคดีนะคะแนวทาง มาจากทั่วทุกสารทิศ ขึ้นอยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาของเราด้วยนะคะน้องเก้าจอมบัวใหญ่ให้มาหางเดียวห้าศูนย์หก สองตัวมีห้าศูนย์ ห้าหก ศูนย์หกเท่านั้น พิจารณาดูค่ะชื่นชอบจัดขัดเลื่อนผ่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแล้วแต่ดวงและบุญวาสนาของเราค่ะนี่พูดกันตรงไปตรงมาตามเรื่องจริงนะคะ ไม่มีใครที่จะ รับรู้ได้แล้วว่า เราจะถูกหรือเปล่า <laughs> แนวทางได้มาแต่ละที่แต่ละทิศแต่ละทางนะคะ ทีนี้เราได้มาจากน้องเก้าจอมบัวใหญ่ เสร็จแล้วเราก็มาดูแนวทางจากแม่ ภูเก็ตนะคะ แม่ภูเก็ตท่านให้มาเป็นงวดแรกค่ะ แม่ <coughs> ขอโทษจ้ะ แม่ภูเก็ตนะคะให้มาที่ห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าหกนะคะ พิจารณาดูนะคะ แม่ภูเก็ตให้มาที่ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ดนะคะสองตัวก็มีหกอ่ะเก้าหก ฟันธงท่านฟันธงให้มี หกเจ็ดและเก้าเจ็ดนะคะหกเจ็ดเก้าเจ็ดที่ท่านฟันธงให้นะคะ สำหรับเลขสองตัวบนล่างก็จะมีห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้าหก เก้าศูนย์ ห้าเก้า เก้าหก เก้าศูนย์ ห้าเก้าอันนี้เป็นเลขของแม่ภูเก็ตนะคะ เอฟ ซี ชื่นชอบแคปหน้าจอเอาไว้ค่ะ นะคะแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้พิจารณา เอาไปเสี่ยงโชคกันนะคะเอาชอบตัวไหนค่ะชอบตัวไหนจัดตัวนั้นเลยนะคะ ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นเลยค่ะแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ภูเก็ต แม่ภูเก็ตให้มาเป็นงวดแรกนะนะคะ แนวทางจากแม่ภูเก็ตให้มาห้าศูนย์เจ็ดนะคะแล้วก็หกเก้าหกเจ็ดฟันธงให้หก หกเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะสลับสองตัวบนล่าง มีห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้าหก เก้าศูนย์และห้าเก้าท่านชอบตัวไหนพิจารณาดูนะคะแต่แนวทางแม่ภูเก็ตฟันธงให้ก็คือเก้าเจ็ดกับหกเจ็ดที่วงกลมให้นะคะที่วงกลมให้ท่านไม่ชอบก็ ตัดออกนะคะท่านชอบตัวไหนก็คัดเอาในนี้นะคะเพราะว่า บางทีท่านฟันธงให้หกเจ็ดกับเก้าเจ็ดท่าน เอฟ ซี อาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะ ก็เอาตัวที่ท่านชอบนะคะ เอาตัวที่ท่านชอบนะคะ อ่าเราชอบตัวไหนเราเอาตัวนั้นค่ะ นะคะแม่ภูเก็ตนะคะในคลิปนี้ก็จะมีแม่ภูเก็ตนะคะแล้วก็น้องเก้าจอมบัวใหญ่นะคะ น้องเก้าจอมบัวใหญ่ก็ให้มาหางเดียวตามที่เห็นนะคะห้าศูนย์หกและห้าศูนย์ห้าหกและศูนย์หกค่ะ นะคะ สำหรับ ในคลิปที่สองของวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในงวดประจำวันที่สิบหก ใกล้จะถึงแล้วนะคะวันที่สิบเอ็ดเหลืออีกสี่วันกับวันที่ห้าก็เป็นวันที่เลขรัฐบาลไทยออกนะคะ พิจารณาดูนะคะนี่ก็คือแม่ย่าบางบท แม่ย่าบางบทให้มาที่เจ็ดศูนย์ห้าและหกเก้า เจ็ดศูนย์ห้าและหกเก้าพิจารณาดูนะคะท่านชอบก็แคปหน้าจอไว้ถ้าท่านไม่ชอบท่านมองผ่านเลื่อนผ่านไปเลยนะคะฟันธงให้หกเจ็ด ฟันธงให้หกเจ็ดนะคะ ท่านบอกว่า หกเจ็ดนะคะที่ เป็นแนวทางตัวเลขที่สีแดงแป๊ดเนี่ยนะคะ พิจารณาดูค่ะส่วนสองตัวบนล่างมีหกหางนะคะก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า ศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าและศูนย์ห้านะคะแถวบนแถวล่างก็จะมีเก้าเจ็ด หกเก้าและห้าหก เก้าเจ็ด หกเก้า ห้าหกนะคะพิจารณาดูนะคะว่าชอบหรือเปล่านะคะ ชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านไปนะคะ รวมทั้งหมดในคลิปนี้ดูนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้พิจารณาดูมีสาม สำนักนะคะแม่ย่าบางบทนะคะ แม่ย่าบางบทเจ็ดศูนย์ห้าและหกเก้า ฟันธงให้ตัวแดงๆเนี่ยคือหกเจ็ดนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า ศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า ศูนย์ห้านะคะและเก้าเจ็ด หกเก้า ห้าหก เก้าเจ็ด หกเก้า ห้าหกนะคะ แล้วก็มาแม่ภูเก็ต นะคะ แม่ภูเก็ต แม่ภูเก็ตให้มาที่ห้าศูนย์เจ็ด และเก้าหกเอ๊ะเก้าหกมันตรงกันหรือเปล่ากับตัวไหน เออ นี่ไงอันนี้หกเก้านี่ หกเก้า อันนี้เก้าหกแต่ฟันถ้าแต่ท่านฟันตรงให้เจ็ดหกเจ็ดอ้าวอันนี้เก้าหกแต่ฟันตรงให้หกเจ็ดกับอ้าวฟันตรงหกเจ็ดเหมือนกันเลยค่ะแล้วก็เก้าเจ็ด เห็นไหมคะนี่เหมือนกันเลยนี่อันนี้ก็ฟันธงหกเจ็ดแต่ให้ให้ให้เก้าให้หกเก้าแต่ฟันธงให้หกเจ็ด อันนี้ให้เก้าหกฟันธงหกเจ็ดเอ้านะคะแม่ภูเก็ตแล้วก็แม่ย่าบางบทนะคะพิจารณาดูค่ะชอบไหมชอบจัดขัดเลื่อนไปเลยนะคะ อ้าวน้องเก้าจอมบัวใหญ่พิจารณาดูนะคะ พิจารณาดูชอบไหมชอบจัดไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านไป นะคะใจใครใจมันเนาะของใครของมันดวงใครดวงมัน <laughs> ขนาดไปซื้อด้วยกัน ไปซื้อด้วยกันบอกเอาเอาไม่ได้ได้สองใบเนี่ยแบ่งกันคนละใบไม่เอาไม่ชอบ <laughs> สุดท้ายก็ได้สามตัวบนเอ้ยได้สามตัวเลขหน้าสามตัว <laughs> แต่มันเป็นมันง่ายๆเองนะดวงคนเราเนาะ เอฟ ซี เนาะ รู้จะว่ายังไงเนาะมันมันก็ดวงมันมันก็เห็นเห็นกันอยู่เนี่ย <laughs> ไม่ใช่ของเราอะนะคะ น้องก็จอมมาใหญ่และแม่ย่าบางบทและ แม่ภูเก็ตนะคะ แม่ภูเก็ต อ่ะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับแนวทางในงวดนี้ โชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะคะ อุ้ยทำไมถึงปวดหัวด้านขวามือเนี่ย